สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาสอนการเตรียมฟักทองสำหรับนำไปทำขนมกันค่ะ โดยฟักทองที่เราจะเตรียมนะคะ ก็คือจะเป็นฟักทองไทยค่ะ แล้วก็วิธีการทำให้เขาสุกก็คือการเอานำไปนึ่งนั่นเองค่ะ โอเค เริ่มแรกนะคะก็คือเราได้ฟักทองมาเป็นซีกแบบนี้นะคะ เราก็จะผ่าครึ่งเขาก่อนค่ะ ถ้าใครที่ทำที่บ้านนะคะ สามารถใส่ถุงมือไปด้วยก็ได้นะคะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยตัวมือเราเนี่ยจะเหลืองไปด้วยเลย พอได้แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะฟ้านตัวเม็ดตัวไส้เขาตรงนี้ออกนะคะ โอเคค่ะ ลงไปถึงครึ่งหนึ่งตรงส่วนโค้งตรงนี้นะคะ จากนั้นเราเปลี่ยนด้านค่ะ มาฟ้านด้านนี้ต่อค่อยๆนะคะ ใครเพิ่งหัดทำระวังมือด้วยนะ ถ้ายังเห็นเป็นเยื่อๆแบบนี้อยู่เราก็ควานเพิ่มได้เลยนะคะใช้มีดช่วยงัดๆแบบนี้ก็ได้นะคะเรียบร้อยค่ะ นำไส้เขาออกจากนั้นเรามาตัดแบ่งให้เขาเป็นชิ้นๆกันค่ะ แล้วค่อยมาปอกเปลือก ด้วยความที่ตัวเขาเป็นฟักทองไทยอะค่ะ ผิวเปลือกเขามันจะค่อนข้างขรุขระนิดนึงนะคะ ดังนั้นเราเลยใช้วิธีการปลอกแบบนี้เพื่อให้ง่ายนะคะสำหรับทุกคน โอเค ตัดเป็นชิ้นๆได้เลยค่ะ ดูให้เขามีขนาดไซส์ที่ใกล้เคียงกันค่ะไซส์ที่เราตัดวันนี้จะเป็นไซส์ประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ เรียบร้อยค่ะ จากนั้นเรามาปอกเปลือกเขากันต่อได้เลย ตัวเปลือกเขาตรงนี้นะคะ เราจะใช้มีดนะคะ ค่อยๆ ปอกตามแนวเขาไปเลยค่ะ ปอกตรงที่เป็นส่วนเขียวๆออกให้หมดเลยนะคะ ไม่งั้นพอเอาไปทำขนมเนื้อเขาจะค่อนข้างแข็ง ตัวฟักทองนะคะ ที่มันยังเหลือเป็นเนื้อเยื่อไส้เขาตรงนี้ค่ะ ให้เล็มเขาออกได้เลยนะคะ แล้วก็ปอกเปลือกได้เหมือนเดิมเลย การฝานตัวเปลือกเขาแบบนี้นะคะ การปอกเปลือกเขาแบบนี้ พยายามอย่าปอกลึกจนเกินไปนะคะ ก็คือแค่ดูให้เขาแบบหมดเนื้อเขียวๆ แต่ว่าจะไม่ลึกจนเกินไป เพราะว่าถ้าลึกเกินไปมันจะเสียเนื้อฟักทองไปเปล่าๆนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่ไม่ถนัดมีดใหญ่นะคะ สามารถใช้เป็นมีดเล็กๆ แต่ว่าคมได้เลย โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อย จากนั้นเดี๋ยวเรานำตัวฟักทองที่เราปลอกเสร็จอะค่ะ ไปล้างน้ำสะอาดนะคะ แล้วก็นำไปนึ่งกันได้เลยค่ะ ฟักทองนะคะ หลังจากที่เราล้างเขาจนสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เอายางอะไรพวกนี้ของตัวฟักทองออกเรียบร้อย จากนั้นเรามาเตรียมน้ำที่จะนึ่งกันค่ะ น้ำที่จะนึ่งนะคะ วันนี้เราจะใส่ลงไปในหม้อนะคะ ประมาณครึ่งหม้อ แต่ว่าถ้าใครที่ทำหม้อไซส์ใหญ่หน่อยอาจจะใส่น้ำสักประมาณสามส่วนสี่ของหม้อเลยค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้ก้นหม้อเนี่ยมันไหม้ได้ง่ายค่ะ จากนั้นนะคะ หลังจากที่ใส่น้ำลงในหม้อเสร็จเรียบร้อย เราจะเปิดเตาค่ะ ต้มจนน้ำเดือดนะคะ จากนั้นเราค่อยนำตัวฟักทองใส่ลงไปนึ่งค่ะ ตอนนี้น้ำของเราก็เดือดเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่เรา ระหว่างที่ต้มน้ำก็คือไฟประมาณ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์เลย แล้วก็จากนั้นค่ะ นำฟักทอง ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ปิดฝา ปรับไฟลดเหลือประมาณ หนึ่งพัน วัตต์ค่ะ แล้วก็ตั้งเวลา แปด นาที แล้วเดี๋ยวเรามาเช็คความสุกเขากันค่ะ ว่าตัวฟักทองเนี่ยเขาสุกแล้วเขาจะเป็นยังไง ได้เวลาครบ แปด นาทีเรียบร้อยนะคะ จากนั้นเราจะเปิดเตาค่ะ อ่า เปิดฝา เช็คความสุกเขากันดู ใช้ส้อมนะคะ จิ้ม โอเค ตอนนี้ยังต้องจิ้ม ยังต้องออกแรงค่อนข้างเยอะอยู่นะคะ แสดงว่าเขาเนี่ยยังไม่ได้สุกเต็มที่ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะนึ่งต่ออีกสักประมาณ สาม นาทีค่ะ สังเกตว่าการวางเรียงฟักทองของเราอะค่ะ จะไม่ได้เรียงกันแบบ ซ้อนซ้อนซ้อนกันหลายชั้นนะคะ เราจะวางเรียงให้เขากระจายกันทั่วๆนิดนึงนะคะ เขาจะได้สุกกันง่ายขึ้นด้วย โอเค แล้วก็เราจับเวลาต่อได้เลยค่ะ อีกประมาณ สาม นาที แล้วเดี๋ยวมาเช็คความสุกกันอีกรอบหนึ่ง โอเค ตอนนี้ก็ครบ สาม นาทีเรียบร้อยแล้วนะคะ ลองเช็คความสุกกันอีกรอบหนึ่ง ใช้ส้อมลองจิ้มดูนะคะ โอเค ตอนนี้จิ้มแบบไม่ได้ออกแรงเยอะเลยนะคะ เขาจะค่อนข้างนิ่มขึ้นเยอะถือว่าได้แล้ว ก็ปิดเตาได้เลยค่ะ โอเค นะคะ เนื้อเขาจะค่อนข้าง จิ้มง่าย แล้วก็ ค่อนข้างนิ่มประมาณนี้เลย โอเค นะคะ ลองจิ้มให้ดูอีกทีหนึ่ง ใช้ส้อมนะคะ จิ้มลงไป อันนี้แทบไม่ได้ออกแรงเลยนะคะ ก็คือจิ้มลงไป เวลาในการนึ่งอะค่ะ เราจะ ดูจากขนาดชิ้นด้วยนะคะ ว่า เราทำชิ้นใหญ่แค่ไหน สมมุติบางคนหั่นแบบเป็นซีกหนึ่งเลยอย่างเงี้ยค่ะ ระยะเวลาในการนึ่งมันก็จะเพิ่มขึ้น แนะนำว่าให้ค่อยๆคอยจับเวลาดูเขาไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้วันนี้เราใช้เวลาไปทั้งหมดประมาณ สิบเอ็ด นาทีค่ะ ก็พยายามอย่าให้ถ้าชิ้นเท่านี้ค่ะ พยายามอย่าให้เกินนี้ เพราะว่าไม่งั้นถ้าเรานึ่งนานเกินไป ตัวเนื้อฟักทองเขาก็จะเละเกินไปด้วยค่ะ เวลาเอาไปทำขนม ขนมเราก็จะมีความแฉะเพิ่มมากขึ้นอีก โอเค เสร็จเรียบร้อยนะคะ การนึ่งฟักทองของเราวันนี้ก็ นำออกจากเตาค่ะ แล้วก็นำไปพักทิ้งไว้ให้เขาเย็น แล้วก็นำมาทำขนมได้เลย